สวัสดีค่ะ วันนี้ขอมาแบ่งปันธรรม พ่อแม่ครูอาจารย์ พระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระตอนที่3จากหนังสือพ่อแม่ครูอาจารย์ ประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ โดยพระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี ดิฉันนุสรินทร์พงศิลป์น้อมก้มกราบเสด็จพ่อวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา คุณพ่อพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์เจ้าทุกพระบาททุกพระองค์ กราบพี่วันชิตาวันชานนท์สวัสดีกัลยาณธรรมทุกๆท่าน หัวข้อธรรมในวันนี้ พระตอนที่3พระธรรมมาแล้ว ในความรู้สึกของประชาชนนั้น คล้ายกับว่าการบำเพ็ญกรรมฐานเป็นของแปลกปลอมไม่เคยมีในวงของพระและพระศาสนาเลยในสมัยนั้น ท่านเล่าว่าสมัยที่ท่านออกบำเพ็ญกรรมฐานภาวนาครั้งโน้น ไม่มีใครสนใจทำกันเลย ในความรู้สึกของประชาชนสมัยนั้น คล้ายกับว่าการบำเพ็ญกรรมฐานเป็นของแปลกปลอมไม่เคยมีในวงของพระและพระศาสนาเลย แม้แต่ชาวบ้านเอง พอมองเห็นพระกรรมฐาน เดินธุดงค์ไปซึ่งอยู่ห่างกันคนละฟากทุ่งนา เขายังพากันแตกตื่นและกลัวกันมาก ถ้าอยู่ใกล้หมู่บ้านก็จะพากันวิ่งเข้าบ้านกันหมด ถ้าอยู่ใกล้ป่าก็พากันวิ่งเข้าหลบซ่อนในป่ากันหมด ไม่กล้ามายืนซึ่งหน้า พอให้เราได้ถาม หนทางที่จะไปสู่หมู่บ้านตำบลต่างๆ บ้างเลย บางครั้งเราเดินทางไปเจอกับพวกผู้หญิงที่กำลังเที่ยวหาอยู่หากิน เที่ยวเก็บผักปลาตามป่าตามภูเขา ซึ่งมีเด็กๆติดไปด้วยพอมองเห็นพระธรรมกรรมฐานเดินมา เสียงร้องลั่นบอกกันด้วยความตกใจกลัวว่า พระธรรมมาแล้ว พร้อมกับทิ้งหาบหรือสิ่งของอยู่บนบ่าลงพื้นดิน เสียงดังตูมตาม โดยไม่อะไรเสียดายว่าอะไรจะแตก อะไรจะเสียหาย ส่วนตัวก็ต่างคนต่างวิ่งหาที่หลบซ่อนถ้าอยู่ใกล้ป่าหรืออยู่ในป่าก็พากันวิ่งเข้าป่า ถ้าอยู่ใกล้หมู่บ้านก็พากันวิ่งเข้าบ้าน ส่วนเด็กๆที่ไม่รู้เดียงสา เห็นผู้ใหญ่ร้องโวยวายและต่างคนต่างวิ่งหนี เจ้าตัวก็ร้องไห้วิ่งไปวิ่งมาอยู่บริเวณนั้น โดยไม่มีใครกล้าออกมารับเอาเด็กไปด้วยเลย เด็กจะวิ่งตามผู้ใหญ่ก็ไม่ทัน เลยต้องวิ่งหันรีหันขวางอยู่แถวๆนั้นเอง ซึ่งน่าขบขันและน่าสงสารเด็กที่ไม่เดียงสา ซึ่งร้องไห้วิ่งตามหาผู้ใหญ่ด้วยความตกใจและความกลัวเป็นไหนๆ ส่วนพระธรรมท่านเห็นท่าไม่ดี กลัวเด็กจะกลัว มากและร้องไห้ใหญ่ก็ต้องรีบก้าวเดินเพื่อผ่านไปให้พ้น ถ้าขืนไปถามเด็กเข้าคงได้เรื่องแน่ๆ คือเด็กยิ่งจะกลัวและร้องไห้วิ่งไปวิ่งมา และยิ่งจะร้องไห้ใหญ่ไปทั่วทั้งป่า ส่วนผู้ใหญ่ที่เป็นแม่ของเด็ก ก็ยืนตัวสั่นอยู่ในป่า อย่างกระวนกระวาย ทั้งกลัวพระธรรมกรรมฐาน ทั้งกลัวเด็กจะวิ่งเตลิดเปิดเปิงหนีไปที่อื่นอีก ใจเลยไม่เป็นใจ เพราะความกระวนกระวายคิดถึงลูก เวลาพระธรรมผ่านไปแล้ว แม่วิ่งหาลูก ลูกวิ่งหาแม่วุ่นวายไปตามๆกัน กว่าจะออกมาพบหน้ากันทุกคน บรรดาที่ไปด้วยกันประหนึ่งบ้านแตกสาแหรกขาดไปพักหนึ่ง พอออกมาครบถ้วนหน้าแล้วต่างก็พูดและหัวเราะกันถึงเรื่องชุลมุนวุ่นวาย เพราะความกลัวพระธรรมกรรมฐานไปยกใหญ่ ก่อนที่จะเที่ยวหากินตามปกติ เรื่องเป็นเช่นนี้โดยมาก คนสมัยที่ท่านออกธุดงค์กรรมฐาน เขาไม่เคยพบเคยเห็นกันเลย จึงแสดงอาการตื่นเต้นตกใจ และกลัวกันสำหรับผู้หญิงและเด็กๆ ฉะนั้นเมื่อคบกันในขั้นเริ่มแรกจึงไม่ค่อยมีใครสนใจธรรมะกับพระธุดงค์นัก นอกจากจะกลัวกันเป็นส่วนมาก ทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะเหตุหลายประการเช่น มารยาทท่านก็อยู่ในอาการสำรวม เคร่งขรึม ไม่ค่อยแสดงความคุ้นกับใครนัก ถ้าไม่คบกันนานๆ จนรู้นิสัยกันดีก่อนแล้ว และผ้าสังฆาติ จีวร สบง อังสะ และบริขารอื่นๆ โดยมาก ย้อมด้วยสีกรัก คือสีแก่นขนุน ซึ่งเป็นสีฉูดฉาดน่ากลัวมากกว่าจะน่าเลื่อมใส เวลาออกเดินทางเพื่อเจริญสมณธรรมในที่ต่างๆ ท่านครองจีวรสีแก่นขนุน บ่าข้างหนึ่งแบกกรด ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าร่มธรรมดาที่โลกใช้กันทั่วไป บ่าข้างหนึ่งสะพายบาตร ถ้ามีด้วยกันหลายองค์ เวลาออกเดินทางท่านเดินตามหลังกันเป็นแถว ครองจีวรสีกรักคล้ายสีน้ำตาล เห็นแล้วน่าคิดน่าทึ่งอยู่ไม่น้อย สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยพบเห็นมาก่อน และน่าเลื่อมใสสำหรับผู้ที่เคยรู้อัธยาศัย และจริยธรรมท่านมาแล้ว ประชาชนที่ยังไม่สนิทกับท่าน จะเกิดความเลื่อมใสก็ต่อเมื่อท่านไปพักอยู่นานๆ เขาได้รับคำชี้แจงจากท่านด้วยอุบายต่างๆ หลายครั้งหลายคราว นานไปใจก็ค่อยโอนอ่อนต่อเหตุผล อรรถธรรมไปเอง จนเกิดความเชื่อเลื่อมใสกลายเป็นผู้มีธรรมในใจ มีความเคารพเลื่อมใสครูในครูอาจารย์ผู้ให้โอวาทสั่งสอนอย่างถึงใจ ก็มีจำนวนมาก พระธุดงค์ผู้มุ่งปฏิบัติเพื่ออรรถเพื่อธรรมจริงๆ เข้าถึงใจประชาชนได้ดี และทำประโยชน์ได้มาก โดยไม่อาศัยคำโฆษณา แต่การประพฤติปฏิบัติตัว โดยสามีจิกธรรมย่อมเป็นเครื่องดึงดูดจิตใจผู้อื่น ให้เกิดความสนใจไปเอง ธรรมที่นำมาสาธยายในวันนี้หากมีผิดพลาดประการใด กราบขอขมามาณโอกาสนี้ บุญกุศลในการสาธยายธรรมในวันนี้ ขอน้อมถวายแด่เสด็จพ่อวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา คุณพ่อพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ คุณพระธรรม คุณพระยสงฆ์เจ้าทุกพระบาททุกพระองค์ และองค์พระเบื้องสูงทุกพระบาททุกพระองค์ ถวายแด่หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ ถวายแด่พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน แด่พี่วันชิตาวัญชานนท์ บุญกุศลในครั้งนี้ขอจงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้า บุตรหลาน ครอบครัว กัลยาณธรรม ผู้ที่เข้ามาฟังธรรมในครั้งนี้ ได้จิตพ้นทุกข์ถาวร และบรรลุทั้งทางโลกทางธรรมด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ